ตอนที่สี่สิบห้า ถ้าหากเพื่อนชอบมังงะมังฮวาแมนฮั่วเรื่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ พิมพ์หัวใจหรือพิมพ์หนึ่งสองสามสี่อะไรก็ได้นะครับ สติ๊กเกอร์ก็ได้มาบอกกันด้วยนะครับ เราได้รู้ว่ายังมีคนสนับสนุนเรื่องนี้อยู่นะฮะ และเราก็จะได้ทำต่อไป ก็ยังอยู่ในคืนเข้าห้องหอนะครับ คืนแรกอยู่ ตัวสาวใช้เนี่ยก็มาแอบฟังนะครับ อ่า เบาหน่อย เบาหน่อย ข้ายังไม่ได้ออกแรงเลย เจ้าจะอ่อนแอเกินไปแล้ว สมกับเป็นคุณหนู แป๊บเดียวก็มัดใจลุงเขยได้แล้ว ก็คือคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะเข้าใจผิดอยู่แล้วนะฮะ เพราะไม่เห็นเหตุการณ์ข้างในนะครับ เขากำลังฝึกวิชากันอยู่ วันรุ่งขึ้นฟ้าสางตะวันขึ้นแล้ว ฟึบ พระเอกก็เปิดประตูออกมา พร้อมฉีจือเหยียน เหล่าลูกสมุนก็เหล่าลูกศิษย์ก็มา ประมุขน้อย คุณหญิงน้อย อรุณสวัสดิ์ ก็คือทุกคนไม่รู้เหตุการณ์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนแรก ก็เลยทำท่าทางเขินกันไว้ก่อน ค่ะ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  ข้าจะยกชาไปให้ท่านแม่ ฉีจือเหยียนก็คือหนักเลยนะฮะ คนอื่นก็ยิ่งเข้าใจผิดไปใหญ่ คุณหญิงน้อย เดินช้าๆ พระเอกก็คิดในใจ นางเป็นอะไรของนางน่ะ ส่วนไอ้ลูกศิษย์สำนักสราญรมย์ก็คิดไปอีกเรื่องหนึ่ง ใบหน้าคุณหญิงน้อยแดงกล่ำขนาดนั้น เมื่อคืนท่านอาจารย์คงใช้วิชาบำเพ็ญครู่ ช่วยนางฝึกฝนเป็นแน่แท้ มิน่าเล่าทั้งสองนอนจนตะวันโด่งยังไม่ตื่น ชิชิ หลังจากนั้นพระเอกก็มาหาแม่ ในนาม ท่านแม่ ท่านเรียกข้ามามีเรื่องอันใดหรือเปล่า แม่ก็ตบไหล่ไปทีหนึ่ง เจ้าทำเช่นนี้ได้อย่างไร คืนเข้าหอไม่รู้จักสงสารผู้อื่นเลยหรือ จนป่านนี้ถึงได้ลุกขึ้น ข้ากับบิดาเจ้าอยากอุ้มหลานก็จริง แต่ก็ต้องทะนุถนอมร่างแม่นางด้วย พระเอกก็ยังงงอยู่นะ เพราะว่าซื่อบื้อเรื่องผู้หญิงมาก เห็นชัดว่าเราพิทักษ์ธรรมนาง ไหนเลยจะคิดว่าจื่อเหยียนจะอ่อนแอขนาดนั้น ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยเกินไป ในอดีตเสี่ยวจิวแข็งแกร่งกว่าเยอะเลย เข้าใจแล้ว คืนนี้ข้าจะควบคุมจำนวนครั้งอย่างระมัดระวัง ควบคุมจำนวนครั้ง ไม่ได้ หลายวันนี้ไม่อาจร่วมห้องกันได้อีก จำต้องให้ผู้อื่นฟื้นฟูร่างเสียบ้าง แม่ก็คิดไปไกลเหมือนกัน เลิกคุยเรื่องนี้เถอะท่านแม่ ข้ามีข้อสงสัยมาโดยตลอด ทำไมคนตระกูลหลงถึงต้องการให้ท่านบรรลุนักข่ายปราณขั้นห้าถึงจะปล่อยท่านไป ฮ่า เรื่องนี้มันยาว ข้าเกิดจากสาวใช้กับท่านพ่อ จึงไม่มีสถานะใดในตระกูลหลง หากไม่ใช่ว่ามีพรสวรรค์มรรคข่ายปราณอยู่บ้าง จักถูกไล่ออกจากประตูนานแล้ว เมื่ออายุสิบห้าก็ได้เลื่อนขั้นเป็นนักข่ายปราณขั้นสี่ บังเอิญตระหนักรู้แผนที่ขุมทรัพย์ตระกูลหลง ทำให้เหนี่ยวนำกลไกต้องห้ามดึงดูดความสนใจของพวกเขา แผนที่ขุมทรัพย์อะไร แผนที่ขุมทรัพย์เป็นสิ่งที่บรรพชนตระกูลหลุง ตระกูลหลงบังเอิญได้มา ว่ากันว่าภายในมีศาสตราวิญญาณฝังเอาไว้มากมาย สมบัติหายากช่วยฝึกฝนนับไม่ถ้วน มีคนไม่น้อยต้องการทำลายผนึก สมาชิกตระกูลหลงคาดการณ์กันว่าหากข้าเลื่อนเป็นนักข่ายปราณขั้นห้าจะสามารถคลายผนึกได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้แม่ของพระเอกนั้นโดนขังไว้ในตระกูล ดังนั้นจึงได้ใช้บิดาเจ้าข่มขู่ข้า ดูเหมือนว่าจำเป็นต้องไปตระกูลหลงสักครั้งแล้ว ตัดมาที่ห้องลับตระกูลหลง เหล่าบรรดาสมาชิกตระกูลหลงก็กำลังจะพยายามปลดผนึกห้องลับของตระกูลอยู่นั่นเอง ฟูค่อยๆถอนหายใจ หลังจากใช้พลังงานไปเยอะ ไม่ไหว ไม่ไหว เห็นได้ชัดว่าท่านผู้เฒ่าได้รับคำชี้แนะจากปรมาจารย์ก้าวสู่นักข่ายปราณขั้นห้าระดับสูง ยังเปิดผนึกไม่ได้อีกหรือ ดูท่าจะมีเพียงป้าสีเท่านั้นที่สามารถคลายปริศนาได้ พวกเจ้าตามข้ามาไปจวนตระกูลฉีเพื่อเร่งรัดคน ขอรับท่านประมุข มีท่านผู้เฒ่าอยู่ไม่ว่าเจ้าเด็กแซ่กู่จะร้ายกาจแค่ไหน ก็ไม่กล้าหุนหันพลันแล่นแน่ พัง ท่านประมุขแย่แล้ว กูเสวียนเฉิน เขาพังมหาข่ายปราณพิทักษ์ตระกูลหลงบุกเข้ามาแล้ว ฮะ หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย อะไรนะ